ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเบ่งกำให้ดู ปวดอันนี้ปวดอันนี้
ด้านนี้มันก็แล้วก็ตาฟ้าฟังด้านไหน
ตาก็ด้านนี้แล้วนะตาด้านนี้
ด้านฝั่งซ้าย
ใช่
ฝั่งซ้ายโอเค
คือตาเนี่ยมันตัดหญ้าไม้กระเด็นก็ใส่พอไม้กระเด็นก็ใส่ปุ๊บ มันก็ฝ้ามา2-3 วันแล้วก็ ไปหาหมอ หมอบอกว่าโควิดมาลุงโควิดไอ้โควิดเขาก็บ่ฮู้ว่าเป็นโควิดนี่คือไอ้หยังเนาะสมัยก่อนว่าไอ้คำว่าโควิดโควิดไขทุกคู่ทุกคนก็บ่ฮู้ว่าโควิดมันพิษมันขนาดไหน
แม่น
หมอบ่ฮือไป หา เขามา อยู่บ้านนอนอยู่บ้านได้ประมาณ3-4 วันตาก็หาย พอหายแล้วเนี่ย
มีอาการจะได้เหรอ
หายแล้วนะเป็น2-3 เดือนแล้ว เขาก็ไปหาหมอหมอก็บอกเฮ้ยไม่บอกว่ามันหมาไม่เป็นไรหรอกลุงไม่เป็นไรหรอกลุงรอโควิดหายก่อนค่อยมาทำ
อ่ะเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องตาฟ้าฟาง มันเกิดจากเส้นประสาทส่วนตั้งแต่ส่วนนี้ลงไปผ่า ของส่วนคอขึ้นมาส่วนหัว แล้วตอนนี้ผมก็ได้มีสมุนไพรตัวนี้แหละมาช่วยกับพ่อกำนันเนี่ย
ลุงก็ว่าเอ๊ะเนาะ เสียตาไปข้างหนึ่งก็ยังดีว่าเขี้ยวยังบ่หล่อนสักซี่อีแล้ว
เอามือนี่ก่อน เจ็บหลายกระบองนะ ถ้าเจ็บทนบ่ได้กระบองนะ เจ็บหลาย บ่เจ็บนะ โอเค เดี๋ยว ต้องขายเอาเส้นส่วนลึกออกก่อนครับ เดี๋ยว
ก็ว่าเอ๊ะ
ตั้งคอขึ้น
ทำจะได้ต้องการอยากให้ตามันหัน สักสองลายเดี๋ยวเวลาขี่รถขี่ลาใส่ขี่ซาเล้งไปขายข้าวขายของ การอันตรายหมู่ลูกหมู่เต้าก็บ่อยากให้ไป อีปอตาข้างเดียว ก็บอกไปขายของก็บ่ได้มีเงินมีทอง เออ ก็ถ้าหูตาดีๆเข้าไปลูกก็จะต้องลูกซึ่งเมียก็จะต้อง บ่เป็นห่วงไง
เอ็นคอขึ้นตรงๆหน่อย ตรงๆยืดตรงเลยผมจะได้ดูเส้นส่วนหลัง เส้นส่วนหลังมีขึ้นจุดที่สี่
เวลาเขาคิดว่าเขากับมุทะลุ ก็อยากจะไปขายข้าวขายของ ตังบ้านก็เป็นห่วง พ่อต๋าบอกให้ดี
อีกนิด เอนขึ้นนิด เออ โอเค
หัวอย่าไปจดไปเสียว
หันก่อครับ
เข้าอันตราย
เส้นจุดตี้ 4 ของคนป่วยเนี่ย จะขึ้นเห็นเลย เห็นชัดๆ เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะคลายหื้อกับจุดนี้ ต้องก๋านหื้อจุดนี้มันลงครับ ถ้าหากจุดนี้มันลงแล้วปั๊บ เดี๋ยวก็จะสบายตั๋วนะครับ จุดนี้ขึ้นเลย ขึ้นเห็นๆ เลยนะครับ
ทำแฮงๆ แหมหน่อยก็ได้นะ
ใจ๋เย็นๆ
เออ ขายขนมก่อยเข้าไป มัน
หรือว่าคนป่วย
เฮาป่วย เฮาเป๋นมาเมินไง
อ๋อ แม่น แม่น แม่นเดี๋ยว
เป๋นมาเมิน
ฮู้สึกมือเลยนะเนี่ย ตึก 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 ตึกเลยเนี่ย
เฮาเป๋นมาเมิน กั๋วว่าทำก่อยมันจะบ่หาย
อ๋อ ครับ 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 ใจ๋เย็น
บ่ต้องห่วงหรอก นี่กล้ามวงเว้ย
เออ เดี๋ยวก่อน ใจ๋เย็น โอ้โห สะดุ้งมือเลยเนี่ย เส้น
วันพูกจะได้ไปขายส้มได้
โอเค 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ว่าแต่บ่ได้แล้ว เขาจะเข้าท่าได้แล้วนะ
โอ้โห ออกละ เส้นนี่นะ ตะกี้ตึก ตึก ตึกนี่ฮู้สึกว่า เดี๋ยวผมจะคลายเส้นบ่าหื้อแหมกำนึ่งเนาะ
โอ้ ยุบเข้าไปเลย
เดี๋ยว
จะเกลี่ย
โอ้ย เดี๋ยวจะโอ้โห
เดี๋ยว มีอู้ไปคุยโลกคุยโลก เดี๋ยว เดี๋ยว แหงนคอขึ้นหน่อย เออ นะ แหงนคอตรงๆ จะเฟ่งอู้เดียว
นี่รู้สึกว่าตั๋วเองตึงเลยนะนี่ ตึง ตึงเป๊ะเลย
จัด อย่าไปปาก เจ็บ อยู่เฉยๆ
ใจเย็น
อย่าไปปาก
หาย หายแน่นอน